สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับแล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Escape Del O A O <laughs> ชื่อ map แปลกบ่อ่า มันมีชื่อ map ที่ว่า Escape Del O A O ผมก็รู้กันว่า O A O นี่มันคืออย่างนะครับเนาะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อหรือเป็นชื่อทางการค้าแปลกๆที่มีอยู่ในเกม Roblox ครับ ซึ่งในครั้งนี้ครับที่มา obby ที่มีความแบบสนุกสนานนิดหน่อยนะทุกคนนะ มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่า obby นี่สิมีความสนุกส่ำใดนะครับเนาะสำหรับการหลบหนีออกจาก O X X O นะฮะสรุปมันเป็นตัว X หรือเป็นตัว S กันแน่เพราะว่าหนา map หนาเห็นบ่มันเป็นว่า O X X O โอเค เดี๋ยวเขาไปเบิ่งในข้างในกันดีกว่าครับ โอ้ ข้างในเนี่ย มันน่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อนะนะเราเข้าไปดูสิ เดี๋ยวฉันเข้าไปดูเอง ไหนพี่เข้าไปก่อนนะวู้ว้าววู้ทุกคน เป็นร้านสะดวกซื้ออีหลี แน่นะวิร้านสะดวกซื้อชื่อแปลกมาก O A X O เอาล่ะ มาทำการกระโดดข้ามไปหมองนี้ก่อนเลยครับ รู้สึกว่าหมองนี้ครับผม มันจะเป็นน้ำขวดหนึ่งที่มีความแบบล่มโอ้โหโอ้โหรู้สึกว่า map นี่สิมีความสมจริงอยู่นิดนึงครับ แม้ขนาดถ้าตกไปร่างกายบ่แหลก แต่ว่าร่างกายอ่อนแหลกอ่อนแอแหลเลย เห็นบ่ เอาละรู้สึกว่าตอนนี้เขาจะย่อส่วนเป็นตัวน้อยนะทุกคนนะ และนี่คือน้ำโค้กที่มีความเป็นสีฟ้านะจ๊ะ เอาราคามองนี้ไปครับเขาก็ต้องไต่ตามนี้ไป ซึ่งเขาต้องทำการไต่ดีๆเพราะงั้นแล้วก็มองนี้มันมีความลื่นเป็นพิเศษนะทุกคนนะ เอาละจังหวะนี้ครับ รู้สึกว่าเขาเข้ามาในชั้นอันมองว่างของนะครับนะทุกคนและหลังจากนั้นครับทำการไต่ขึ้นไปบนที่ชูนะครับผม อันนี้เอ้า ตาย โอ้โห มันมีความเป็นพรางตัวด้วยนะเนี่ย เฮ้ย นายต้องระวังตัวด้วยนะ ข้างบนมันมีความเป็นพรางตัวด้วยอ่ะ เฮ้ย ฉันก็ต้องระวังเออเออรู้สึกว่าตอนนี้มันจะแคบเกินไป อ๋อ มันมีความเป็นแบบว่ากันเข้าสู้หมดนี่ปุ๊บ อันเนี้ยมันจะหายไป เออ มาครับต้องทำการแบบรวดเร็วครับผม ชึบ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 แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมอือหืออือหืออือหืออื้อหือเกือบตาย เอาละรู้สึกว่าหมองแท่นที่มันมีเป็นนี่มันสิบอละลายไปน้ำครับ มันสิละลายตรงที่เฮายางเหยียบตรงนี้ ชึบชึบเออ จากนั้นครับผมทำการไต่ตรงนี้ไปครับ ชึบ แล้วก็กระโดดขึ้นไปกันเทิงครับ โอเค รู้สึกว่าเขาจะต้องมาไต่เอา เดี๋ยวเด้อ อันนี้มันคือขนมอย่างวะ เชสทอตครับผม น่าจะเป็นลูกชิ้นครับผม เอาละเขาต้องไต่ตามลูกชิ้นนี้ไป ชืบชืบหูยเห็นแล้วอยากกินมากเลยนะฮะ ลูกชิ้นค่อนข้างที่จะแดงสดใหม่ แต่ก็ไม่วายมันเป็นลูกชิ้นพิษนะฮะทุกคน โอ้ลูกชิ้นพิษ แต่ว่ามันก็น่าอร่อยนะพี่ อืมถ้าเราไปล้าง เชิญกินคนเดียวเหอะ เอาละครับจุด save ครับผม แล้วเขาต้องลงมาฝั่งนี้ครับ เป็นบนี่ ถือพางวะนี่ ถือทางบ่นี่ ถือดูครับผม โอ้โห รู้สึกว่าโมนี่สิเป็นเส้นทางที่เลี้ยวเล็กเลี้ยวแหลมครับ ถือก็ต้องค่อยๆไต่ไป เอาละรู้สึกว่าเขาสิขามาอีกเอ่อชั้นว่างของอีกชั้นว่างหนึ่งครับ นี่ จากนั้น โอ้ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็นการแบบบุบบับบุบบับนะเพื่อนอือคือ ฉันเห็นเพื่อนคนนี้ตายแบบอนาถมากเลย ฉันก็จะไม่ตายเหมือนกันอะชืบนี่ต้องแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้อะชืบโอ้โหเฉียดมากเฉียดมากเพื่อนโอ้ยโอ้ยเกือบตาย เนี่ยมันต้องรอดแบบเราอย่างนี้นะฮะทุกคนเอาละมาสู่ชั้นมองนี้ครับ อันนี้เป็นตู้เก็บน้ำนะครับทุกคนโดยที่เรียกว่าเอาเอาเอา มีการเลื่อนพร้อมนะทุกคน เฮ้ย ตรงนี้จุดอันตรายนะเพื่อนต้องระวังนะ จริง ไหนลองดูซิโอ้โหมันเลื่อนด้วยพี่โอ้โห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  ค่อนข้างที่จะมีความแบนแบบแบนแบบโอ้โหตายเลยทุกคน ไหนมาลองใหม่สิ เอาละตานี้เขาสีบอพลาดครับผมทึบแบบนี้ แบบนี้โอ้โหมันมันแบบยังไงอ่ะ มันเลื่อนบักเร็ว ต้องลองใหม่ต้องแบบนี้ทึบ ทึบ ทึบอุ้ยอุ้ยยังไงยังไงยังไงโอ้ยทุกคนผมรู้แล้วว่าจะไปทางไหนอ่ะ เออไงนี่ก็แปลกเนาะโน่นไงเห็นทางนั้นไหมลูกช็อตมันก็ซีอยู่ขอโทษ เอามา เอามาชึบยังไงยังไงเออเลิศอย่างนี้ครับผมเราจะไปทางไหนต่ออ่ะทางนี้เก่งมากน่าจะไปบ่ได้ครับผมเขาต้องไปฝั่งนี้ครับอันนี้ละลายบ่นี่อุ้ยอุ้ยทุกคนละลายพร้อมละลายพร้อมโอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไงยังไงยังเอา ปัก เพื่อนหลบหน่อยนะเพื่อนจะไปแล้วนะเพื่อนตอนนี้จะไปแล้วหืมเกือบยังไงต่อยังไงต่ออ่ะอ๋อต้องไปทางนี้ฝั่งนี้ครับผม อุ้ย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 เอา อิหยังวะ ขนาดกระโดดอยู่มันฟุ้งไปอิหยังหนู กระโดดแบบนี้อะจืบเออเดี๋ยวรู้มันจะดีดนะไม่ดีดไม่ดีดไม่โอ้โหไม่ดีดนะฮะทุกคนเออนี่ขึ้นมาแบบนี้ครับผมจากนั้นก็มาทำการขอจุด save ก่อนเลยเขาจะไปใส่ต่อบัดที่นี่โอ้ไปฟังนี่ตีแมันบ่วะ อ๋อให้ดีดีพอแล้วเอาเอาเอา ตายแหละ เอาละว่าหันเขาตกตู้มองเอ่อเอาเอิญมาอย่างวะตู้ปิดอ่าน้ำแข็งเออ บางนี้เรามาไต่มองตู้ปิดน้ำแข็งเนาะชื่ออันนี้มองเอียงวะ อ๋อเป็นมองเก็บน้ำแข็งครับผมเห็นว่าเขาต้องไต่ตามนี้นะทุกคนนะอะจืบมันละลายไหมเนี่ยไม่ละลายนะฮะทุกคนน้ำแข็งค่อนข้างที่จะมีคุณภาพดีนิดหน่อย เอาละมาทำการไต่จุดเล็กเลี้ยวแหลมอืมอืมอืมไม่ตกซะเด้อเออเอ้ยไม่ตกนะฮะ ค่อยๆเตยไปค่อยๆเดินไป เข้าจุด save แบบฉ่ำๆเน่แบบนี้ครับ วู้ เอาล่ะจากนั้นครับผมมาทำการลุ้นระทึกกับหมองนี้ครับซึ่งก็คือเป็นจุดที่มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าสามแท่นเนี่ยอันใดว่าจะถือ เอาละหมองนี้เอ้าเดี๋ยว เขาต้องกระโดดเป็นบ่ นี่เออ เอาละอันกลางถืออุ้ยตาย <laughs> สรุปมันให้เหยียบบ่หรือจังไหนหรือบ่ให้เหยียบ อันกลางน่าจะถูก อันนี้น่าถูกไหม ไม่ถูกนะฮะทุกคน อันกลางถูก อันซ้ายก็เอินขวา อันซ้ายไปนะ อันขวาก็ถูก อันสุดท้ายกลางแทนแน่นอนนี่แบบนี้ครับ จากด้านนี้มาทำการไต่หมองหน้าจอคอมนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบเครื่องคิดเลข เครื่องแคชเชียร์นะทุกคนนะ เอาล่ะจากนั้นมาทำการไต่หมองนี้ครับ อันนี้เงินหรือเปล่า โอ้ยมันมีละลายพร้อมละลายพร้อม ชึบชึบต้องฟ้าวไปแบบรวดเร็ว เออ เรียบร้อย จากนั้นมาทำการเข้าหมองนี้ครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นออปปี้ทั่วไปนะทุกคนนะ ไต่ตามนั้นตามนี้ไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ห้ามโดนก็คือขอบขอบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองเบิ่งใหม่ ชึบ เออ แมนแมนแมน ขอบขอบนี้แต่ว่ามันเหยียบได้อยู่ ชึบ โอ้ยโอ้ยคือมีความห่างนิดหน่อย ความห่างนิดหน่อย ตกทีพลาดบอกเลยตาย จู้ ชึบ ตกลงมาตรงตามเป้าหมาย โดยที่ไม่ต้องตายอะไร และจุดที่ต้องมาเสียเวลาคือจุดนี้นะฮะทุกคนนะ เอาเรามาซ้ายก่อนเลย นี่ซ้ายก็ถูกเฉยนะฮะทุกคน อันกลางแน่นอนใช่ไหม ใช่ เออยอดครับผม เอาละครับดูเซฟตรงนี้ครับ อันนี้เป็นมอง เอ่อ เออเป็นยังวะ เป็นตู้คีบขนมปัง ซึ่งเวลาเขาคีบแล้วมันติไหลจืดๆๆลงมาจริงๆอ่ะ อ่า แล้วจะไปยังไงบาที่นี่ เยาว่าเถอะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โห ยากนะเนี่ย รู้สึกว่าตรงที่เวลาอาหารลงมามันจะมีความเป็นพังนิดหน่อย ทุกคนมันมีความเป็นแบบ มันมีความเป็นแบบ <laughs> โอ้โห ตายอีกแล้ว เห็นว่าเป็นแมปง่ายๆนี่ก็ยากอยู่เด้อวะ ชึบ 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 อ้า มันจะยากแค่ไหนกันเชียว มันจะยาก แม่งก็ผ่านได้เทีย เหี้ยเอ้ย จึ๊บ ชึบ เออเฮ้อ เออเฮ้อ อุ้ย จังหวะนี้สกิล โอ้ย ไม่รอด ไหนมาลองดูใหม่ จึ๊บ ใจเย็นๆนะ โอ้โห ตายอีกแล้ว ชึบ ค่อยๆ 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 มันไม่รีบ ไม่รีบ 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 โอ้โห ดีหวัดพี่แล้ว อืม เมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่ มาลองดูใหม่ ใจเย็นๆ ใจเย็น โอ้โห ทุกคนเอาจริงๆ ยากอยู่ ยากอยู่ เพราะว่ามันมีความเป็นแบบยืดหยุ่นพังทลายลงนะครับเนาะ สำหรับหม่อง เอ่อ เอ่อ อาหารที่มันไหลลงมันนี่ครับ เขาเอิ้นว่าแนว แนวกรอง แนว แนวอันคั่นกากอาหาร โอ้โห มันจะเอิ้นว่าหยังวะ เวลาอาหารตกลงมา เวลาเขากดตู้คีบตู้นั้นตู้นี้เนาะ มันสิไหลลงมาตาม มันสิไหลลงมาหม่องตารางนี่ครับ เป็นหม่องห้องเนาะ อ่า ชึบ เราต้องค่อยๆเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันดีด มันดีดออกสิไหมครับผม ก็เลยแบบ มันสิค่อนข้างสิยากนิดนึงสำหรับใครที่มาเล่นนี่เนาะ หลายคนจะคิดว่าแมปนี้ง่ายๆสบายๆ ว้าย เรามาเล่นเบิ่งนี่เห็นบ่ มาผ่านจักเทีย ซึ่งตอนนี้ครับ เรารู้สึกว่าเราสิผ่านมาจากระยะทางมาเรียบร้อยแล้วครับผม อ่า ตอนนี้ก็สิมาสู่หม่องโซนตัวนี้นะครับเนาะ ค่อนข้างที่สิไปยากมากๆเลย เอาล่ะ เราต้องกะดีๆ เพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นเป็นพิเศษ ชึบแบบนี้ ชึบ ชึบแบบนี้อะชึบโอ้โห นี่นี่ทุกคนมันไข่มันหอดบนนี้ปุ๊บมันมีความเป็นแบบ บ่พื้นแบบจังไงวะมองเหยียบมันบ่เสมอกันอะเห็นปะ ชึบ นี่ เขาต้องไปมุมๆนี้เลย ชึบ กรีดอ้าโอ้โหทุกคนยอดพี่แล้วเฮ้ยมันมีความเป็นแบบ เอ่อสลับไปสลับมาทุกคนว่างานมองนี้มันเหยียบได้แต่ก็ที่เขาต้องมาโดดฟังอีกอะ ฮึบ ฮึบจังหวะนี้ใจเย็นๆเออนี่มันต้องแบบนี้ บอกเลยว่าหมองนี้เล่นมาซี่ตาเออส่วนสีพันเอาเราจะว่านี่ครับผมหลังจากที่เขาผ่านหมองจุดที่ยากที่สุดตรงนี้ครับมาสู่โซนนี้มาที่นี่อันนี้มันคืออย่างนี้เอา เพราะตอนนี้เริ่มตายแล้ว ตรงนี้ครับรู้สึกว่าเขาใส่เฮาพยายามอย่าไปโดนจุดสีน้ำตาลตรงนี้ครับซึ่งมันจะเป็นจุดที่แบบเอออันตรายนะครับเนาะอ่ามาลองดูใหม่นะนี่อีเลียเอออันนี้คือขนมนะทุกคนนะ ขนมช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะทุกคนแล้วก็สิ่งสำคัญอย่าโดนสีน้ำตาลนะทุกคนเออเลิศเขาจะเซฟเลิศจากวันนี้ครับรู้สึกว่าเขาจะมาสู่โซนใส่ไก่ครับทุกคนสีไข่ไข่นะฮะนี่คือไส้ไก่ของเรา โอ้ฉันตายตลอดเลยค่ะไม่ผ่านสักทีเลยค่ะตรงนี้แต่มันมีค่อนข้างที่จะบุบวาบ นี่อย่าว่าแต่มองไหนประพานด้วยเจนี่มาลองเห็นผีเบิงต้องบอกเลยว่าหมองนี้ให้ยากกว่ามันอีกเอาละจังหวะนี้ครับมาสู่โซนมองตู้อบขนมปังครับผมรู้สึกว่าตรงนี้สิมีความเป็นแบบเขาต้องระวังมองข้างเทิงครับมันสิมีความเป็นไอฮอนไหลออกมานะครับเนาะ เอาละจังหวะนี้ครับไต่ขึ้นมาหมองนี้ครับผมจืบเราก็กระโดดฝั่งนี้อะจืบเอออันนี้ซูนได้บ่นี่ บ่แน่ใจว่าน่าจะซูนบ่ได้หรือเปล่าเออแม่นแม่นซูนบ่ได้ครับผมเพราะว่าลูกชิ้นที่เขาปิ้งนี่ค่อนข้างที่สิฮ้อนจัดมากๆเลยนะทุกคนนะถึงแม้จะมีความอร่อยในตัวแต่ตัวมันก็ฮือ ตายแบบนี้ไงครับผม ลองดูใหม่ อ๋อหรือว่าเขาต้องเขาต้องโดนลูกชิ้นอ๋อโอเคโอเคโอเค ผมเข้าใจผิดนึกว่ามันจะโดนลูกชิ้นบ่ได้พอโดนลูกชิ้นปุ๊บลูกชิ้นมันจะมีความเป็นแบบหมุนไปหมุนมาบ่มันก็จะให้เขาตกนี่ได้ครับผมเออแต่ว่าเขาก็รอดมาได้คือเก่า จังหวะนี้ครับลงมาข้างล่างครับผมยู จืบ จืบกระโดดขึ้นไปเฮ้อยังไม่ได้ขึ้นไปเลยตายอีกแหละ ค่อนข้างที่ยากนิดหน่อยโอ้โห เกิดปุ๊บนอนอย่างนี้เลยเหรือ <laughs> เอาล่ะมามาต่อเลยต่อเลยชื่อแบบนี้ครับผมกระโดดขึ้นไปแบบนี้นะฮะไต่ขึ้นไปเลยจึ๊บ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 ข้างบนมีอะไรไม่เอ่ยโอ้โหเจอกับเพื่อนคนนี้เออนายเก่งมากๆเลยนะที่สามารถผ่านตรงนั้นมาได้ไปก็เถอะเออ ไม่ไปไหนเลยอันนี้มันค่อนข้างที่จะหืมหืมหืมยังไงยังไงเอ่ยยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปแบบรวดเร็วไปแบบรวดเร็วไปแบบรวดเร็วโอ้โห อย่างวะ ตายเลย ทุกคนเอาจริงแทนพวกนี้มันไม่ได้อยู่ซื่อๆแหมเอ้า ตายตกลงมานี่ก็ตายอีกมันยากมากนักใช่ไหมมันยากมากนักใช่ไหมเราต้องเราต้องใจเย็นๆใจเย็นในการไต่ไต่มันค่อนข้างที่จะฮึบปูบ้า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 ยังไงยังไงโอ้โหเล่นที เล่นทีบอกเลยว่าเกรงเกรงโอ้โหทุกคนมองนี่มันเป็นมองสเก็ตสกีหิมะครับผมพอโดดปุ๊บมันจะมีความรื่น ต้องกากาดีๆจึ๊บแบบนี้ นี่โอ้โหเอาจริงยากอยู่ยากอยู่แมปนี่ เห็นว่าเป็นแบบนี้สนุกสนุกง่ายๆทุกคนมันยากอยู่นะทุกคนนะ นี่นี่นี่เห็นบอกมันสิกะไปบนหนึ่งบ่ได้อะชึบชึบ ยังไงยังไงโอ้ย ตายอีกแล้ว มาลองดูใหม่สักนิดโอ้โห อีกแล้วลองดูใหม่อะจืบตรงนี้ตรงนี้จุดโอ้ผ่านแบบชิวๆผ่านแบบชิวๆแล้วกระโดดตรงนี้เป็นสิ่งที่แบบไม่หลีกเลี่ยงได้นะฮะ เฮ้ยมันยากมากนะใช่ไหมมาลองดูแบบจริงจังโอ้โห ยังไม่ได้ถึงไหนเลยตายและตายตั้งแต่เริ่มต้น ลองดูนี่นะฮะทุกคนเราจะค่อยๆไปนะฮะชิวๆนะโอ้โห ทุกคนผมเริ่มสิหนหวยแล้วมันเล่นยากอีหลีนะทุกคนนะเออ มาลองตาจะถ่ายเบิ้งขันประพานนะอืม โอ้ ยากมากเอาจริง ฮึบเฮ้อเออเลิศเลิศเออเออโอ้โห ปาดเอาจริงทุกคน ต่อยภาพตรงนี้ไม่ได้ยากมากเลยฮึบแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอ้โห โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเอาไว้มือหลังเดี๋ยวสิมาลองลิ้นมองนี้ใหม่นะครับนะทุกคนค่อนข้างที่สิยากสุดๆเลยโอเคครับกันไทยมาคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด subscribe กันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวเอาไว้คลิปหลังๆนะครับเนาะเดี๋ยวสิมาลองเล่นใหม่ครับเพราะว่า map เนี่ยหลายคนที่อาจจะเห็นเนี่ยอาจจะคิดว่าเออม่วนๆง่ายๆแต่ที่จริงแล้ว obby แต่ละอย่างนี่โหบอกเลยว่าโคตรยากมากเลยครับทุกคนโอเคก่อนที่จะไปเดี๋ยวมาลองติดตามจะถ่ายครับ ห้าพัน แต่ขนาดบริการยังตายเลยเห็นบ่ <laughs> โอเคครับสำหรับแมป โอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ โอ ในครั้งนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมบ๊ายบาย